สอง กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเมื่อ x เท่ากับสาม ห้า x ลบห้า เมื่อ x ไม่เท่ากับสาม แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x ลบสามหรือไม่ เราก็จะหา f สาม นะคะ โดยใช้สมการ x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง f สาม เท่ากับ สามยกกำลังสองบวกหนึ่ง f สาม เท่ากับ เก้าบวกหนึ่ง f สาม เท่ากับสิบ ต่อมานะคะ เราก็จะหาลิมิต ห้า x ลบห้า เมื่อ x เข้าใกล้สาม เราก็แทนค่าไปเลยนะคะ เท่ากับ ห้าคูณสามลบห้า เท่ากับ สิบห้าลบห้า เท่ากับสิบ ทีนี้นะคะ เราก็จะเอาค่า fa เนี่ยมาเปรียบเทียบกับกับค่าลิมิตนะคะ ค่า fa เท่ากับสิบ ลิมิตเท่ากับสิบ ดังนั้นเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามค่ะ
Like a